ครับสวัสดีครับมื้อนี้เช้า มือใหม่ครับ จะได้มา ถ่ายทำคลิปต่อ จากคลิปที่แล้วครับคือคอกะปูครับ ตอนนี้ก็เฮ็ด ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีแต่เอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาปล่อยครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนะครับมาปล่อยครับ จะพาชมไปบริเวณรอบๆของ ของบ่อนะครับบ่อกระปู บ้านนาครับครับ อันจะเป็น บ่ออนุบาลครับตัวนี้ของตัวเล็กครับนี่บ่อตัวเล็ก เห็นแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ครับนี่ครับ เราก็ใส่กระเบื้องคือกันครับกระเบื้อง กระเบื้องเก่าบ้านเฮาเนี่ยครับที่มุ่งออกจาก หลังคาครับออกมาเฮ็ดตัวนี้ก็ใส่ประโยชน์ได้ดีมากที่เดียวครับ เราบ่ต้องหาเสายากครับบ่ต้องมีเสา ใส่กระเบื้องซักลงไปเลยครับ ฝังจากพื้นดินลงไปประมาณยี่สิบเซนครับ แข็งครับบ่มีอ่อนบ่มีล่มครับล่ม ล่มมากบ่มีล่มครับ ครับ แข็งแรงดีครับ ทนทานมั่นคงเลยครับ อันนี้คือคอกะปูครับ มื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ แต่ตอนเช้ายังครึมๆครับ น่าจะตกอีกครับประมาณ จักหน่อยผมว่าฝนจะมาแล้วเนี่ย ครับคอกะปู อันนี้ก็ก็เป็น สาน้อยครับเดี๋ยวปลามาปล่อยเนี่ยครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวปลามาปล่อย ก็บ่หลายตัวครับสามันน้อยหน่อยครับปล่อยมัน มันลอยก็ตัวครับอยู่ในสระ เป็นปลาเข็งครับปลาดุกครับ นี่ครับ เข็งกับปลาดุก <coughs> อันนี้คอกน้อยของอนุบาลตัวเล็กครับ คอกตัวเล็ก ตอนเช้านี่มาแต่บ้านก็ได้ ไม่เจอกับปูครับแต่ไม่จับมาครับนี่ครับ เอามาปล่อยครับลูกมันครับนี่ ลูกมันมาปล่อย มาแต่บ้านเลยเจอเรื่อง น้ำทางครับผมเลยจอดจับ มาไว้น้ำมูมัน ครับจะพาปล่อยกับปูครับ ไว้โดนเขากัดกันครับเอาไว้โดนเขากัดกันครับ มาออกมาออกมานะครับ ปล่อยกับปู ก็บ่ได้มาหลายตัวครับได้มาสิบตัวครับทักตัวน้อยตัวนี้ รวมๆครับ ออกมาออกมา มาปล่อยน้ำหมูเขาก็สิยุ่งสิครับ นี่ครับ ปูบ้านๆครับว่าต้องไปหาซื้อพ่อพันธุ์ยากครับเขาจับอยู่น้ำ ทงไห้ทงหน้าเขามาเลี้ยงก็ได้ครับ นี่ครับ ก็เลี้ยงได้ให้กันครับเลี้ยงปูนา ไม่มีทุนก็ทำได้ครับขอให้ใจเขา เขารักครับ นี่ครับ เขาก็เอาหญ้ามา ไว้มัน ส่วนครับน้ำกลางบ้านเขาต้องปลูก ปลูกตะไคร้ครับ น้ำขอบ ขอบของขอบของบ่อครับ บ่อนี่ไม่ได้ใส่ผ้ายางนะครับ เป็นบ่อดิน บ่มีผ้ายางข้างล่างครับ ความลึกบ่อตัวนี้ก็บ่อพักประมาณ สามสิบเซนครับ สามสิบเซน แต่ตอนกลางวันเขาบ่อยู่ครับเขาไป เขาเขา ส่วนอยู่น้ำกระเบื้องครับ บ่เห็นตัวครับตอนกลางวันนี่ แต่ตอนขึ้นมาดูโอ้หลายครับเต็มอยู่ เสียดายไปถ่ายทำมาให้ พี่น้องได้ชมครับเดี๋ยวรอบหน้า จะถ่ายทำมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับหมอกกับปูบ้านนา ครับ ตอนนี้เขาหมุนอยู่ครับส่วนอยู่น้ำกระเบื้องครับ ว่าใครเห็นเขาตอนกลางวันนะครับต้องมาตอนกลางคืน กลางคืนฝนตกออกมาดูโอ้หลายครับเต็มอยู่ เดินอยู่น้ำ แถวแถวนี่ครับหลาย คือว่าจะ คิดว่าจะได้ผลดีอยู่ครับ ความคาดคิดนะครับเนาะ กะ ก็มีตัวตายนะครับผมว่าตายหลายครับ ก็มีเนี่ยครับตาย กับเรื่องธรรมชาติของปูครับมันก็มีตายเนี่ย นี่ครับบ่อปู บ่อปูนา ครับ ขอซับสาน้อยครับสาน้อย ตอนนี้ก็บ้านเอามาลงหลายครับ ปูครับกำลังหาอยู่ครับ จับสมือครับมาปล่อยทุกวันทุกวันครับปล่อยทุกวัน วันละยี่สิบสามสิบตัวครับปล่อยทุกวัน ครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก็ครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ถ่ายทำให้ชมใหม่ครับกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนตก คาดว่าจะตกทั้งวันครับครึ้มครับมื้อนี้ ครับดูบรรยากาศบ้านนาของเราครับ ฝนตก นะครับ ท้องว่าท้องฟ้ามืดครึ้มครับ พายุเข้าครับ เพราะว่า พยากรณ์อากาศว่าพายุเข้าครับมื้อนี้ คิดว่าน่าจะตกเบิดมื้อครับ ครับ นี่แหละอากาศ อากาศดีครับ ฝนตก พร้อม บ่ร้อนครับเย็น หนาวหมดแล้วครับ ทุ่งนา